วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม 2567 ผมกำลัง ถ่ายให้ดู ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่ง โดยทั่วไปขึ้นในป่าเบญจพรรณได้ทุกภาค ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นแต้วหรือต้นติ้ว ต้นแต้ว เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่คือลำต้นของต้นแต้ว ลำต้นก็จะมีหนามแบบนี้ ผมเคย พบต้นที่โตที่สุด น่าสักประมาณ 12 ถึง 15 นิ้ว สมัยก่อนเด็กๆเนี่ย ยังไม่มีไฟฟ้าเราจะใช้ ไอ้ไม้กับพวกเนี้ยเอามาเผาถ่าน ไม้แต้วเนี่ย เป็นไม้ที่เผาถ่านแล้ว ออกมาถ่านดีให้ไฟให้ความร้อนสูง ใกล้เคียงกับเฉียงพระนางแอหรือว่ากอแห้งภาษาปากใต้ ต้นแต้วปากใต้ก็เรียกแต้ว มีลูกสีเหลืองๆเราสามารถนำมา กินได้เด็กๆก็มากินเล่นเป็นอาหารของนกเด็กๆก็ชอบไปเที่ยวในท้องทุ่ง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูต้นเล็กๆที่อยู่ใต้ ต้นแม่ของมัน นี่คือใบแต้ว แต้วนี่เป็นพืชสมุนไพร จะมียอดสีแดงหรือสีชมพู เราสามารถที่จะเอาใบอ่อนมันมา ตำให้ละเอียดแล้วผสมน้ำ ดื่มเข้าไปแค่เขาบอกกันว่าเป็นแค่จุกเสียด แน่นท้องอะไรทำนองนั้น สมัยนี้หาค่อนข้างยาก ต้นนี้มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ รอบๆจะเห็นว่ามีต้น ลูกของมัน เกิดมาจาก ราก ขึ้นมาหลายต้นเดี๋ยวผมก็จะเว้นไว้อันหนึ่ง เป็นกลุ่ม สมัยเด็กๆเนี่ย พอพ่อไปตัดแล้วเราก็ไปแบกต้นแต้วเนี่ยมา เอามาเข้าเตาเผาเพื่อทำเป็นเผาถ่าน ไม้ถ่านออกมาจะสวยมาก ต้นนี้ก็จะมีลูกแล้ว มีเม็ดสีดำๆจริงๆแล้วลูกมันจะออกมาสีเหลืองๆเดี๋ยวนี้หาต้นโต โตมันจะยากมาก เพราะว่ามันไม่มีป่าแล้ว แต่พอเกิดป่าขึ้นมามันก็นกก็จะเอามาเป็นขี้นกมูลนกอะไรต่างๆนี่เป็นน่าจะมีในสวนน่าจะมีอยู่สัก 2-3 ต้นในลักษณะแบบนี้ ต้นแต้วนี่รากมันจะลึกไม่ค่อยมาก ปัญหาของมันที่เราเจอสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยมันมี ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ย พอฝนตกหนักๆหรือว่าน้ำ ฝนตกมันชะหน้าดินเนี่ยต้นแต้วเนี่ยจะพลวก ก็คือล้ม ราก เนื่องจากรากก็จะตื้น นี่คือต้นแต้ว นี่ลักษณะของต้นของเขาจะมีหนามแบบนี้ บางคนก็เรียกว่าติ้ว ต้นนี้ก็อยู่ใกล้กับซางมนแต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะซางมน เพิ่งลงมาได้สักประมาณปีเศษๆ ก็ทำความรู้จักกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งในสวน ป่าสิรินันดา ห้วยยอดตรัง ต้นแต้ว เป็นพืชสมุนไพร ที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ขอบคุณครับ